ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
โอเค วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนไฟเลี้ยวด้านข้างกระจก วิธีถอดง่ายมากเลย เดี๋ยวจะพาไปถอดดู ตอนนี้อัลเมร่ามันมีปัญหาคือไฟเลี้ยวตรงกระจกอ่ะ อ่ะเพื่อนๆ ตรงเนี้ย เห็นไหม คือด้านซ้ายอ่ะ มันไม่ติด ทีนี้เราก็อยากจะทำเองเนี่ย ดี ไอ วาย ง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถอดกัน ตามมา โอเค ตัวนี้นะเพื่อนๆ เนี่ย ถ้าใครที่ไม่เคยถอดอ่ะ มันก็จะงงๆ จะงัด ถ้างัดไม่ถูก มันจะแตกได้ จะเสียตังค์เยอะ แต่วิธีถอดง่ายๆ ที่เราตรวจดูอ่ะ ขับรถทุกวันอ่ะ มันจำเป็นนะ ไฟเลี้ยวนะ เนี่ย คือมันไม่ติด เดี๋ยวเรามาถอดดูมันเป็นอะไรครับ วิธีถอดก็ จับตรงนี้ครับ ตรงนี้ แล้วก็ดึงขึ้นบน อ่ะ เดี๋ยวถอดให้ดู แล้วก็ประคองอันนี้ด้วย ก็ เนี่ย ง่ายมาก เอาใหม่ จับขึ้น ดึง ง่ายมาก แล้วก็สามารถเช็คตัวนี้ได้เลย ไฟเลี้ยว โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้ ฝากกดติดตามด้วยนะ ครับ สวัสดีครับผม